เอาเอาที่สบายใจอ้วนเอา
เอาเอาหน้ามาทา
เออ
ทา เอาทาหน้า เอาทาหน้า
โอ้โห
ลุงโตมันตีเลยลุงโตมันตีเลย
จะล้างออกไหมเนี่ยเอา
ไหนทาหน้ามาทาหน้าเร็ว
เอาเอาที่สบายใจอ้วนเอา
เอาเอาหน้ามาทา
เออ
ทาโอ้
เออเอา อ้วนเออเอาหันมาดิ
ติด
เออ
ไหนหันหน้ามาเอาทาทาหน้าทา
เออ
ทาหน้าเร็ว
อืม ไปดูพ่อเดี๋ยวพ่อมาจัดการ
มึงจะชอบจริง
เอาเอาที่สบายใจอ่ะ
เอาทาหน้า เอาทาหน้า
โอ้โห
ลุงโตมันตีเลยลุงโตมันตีเลย
จะล้างออกไหมเนี่ยเอา เอาอ้วน
แม่เลย ละ
อ้วน
ยิด
เออ
ยิดโอ้
เออเอาเอา เอา เอาเอาเอา
โอ้ย
เอา
ยิด ยิด ไหน ไหน ถ่ายได้ยังนี่ นี่
เอาเอา เออเขาเนี่ยเขาเนี่ย
เอ้ยพออยากกิน อยาก โอ้ย
เขาเนี่ยอาบน้ำไม่ไหว